วันนี้เจ๊อยากชวนทุกคนจูงมือครอบครัว มาลองกินสุกี้โบราณในตำนาน 60 กว่าปี อย่างร้านเอี่ยวไถ่สุกี้โบราณ 1960 สุกี้ของเขาจะเป็นสูตรแต้จิ๋วดั้งเดิม เจ๊ไปกินตั้งแต่เด็กยันโต รสชาติคงความอร่อยเท่าเดิมตั้งแต่วันแรก ความหอมอร่อยของน้ำซุป ความนุ่มฉ่ำของการหมักเนื้อเป็นมาตรฐานมาก อร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ตอนนี้ทางร้านเขามีชุดโปรโมชั่น signature ในราคา 1,050 บาท และในเซ็ตยังได้เมนูแนะนำอย่างออส่วนกระทะร้อน แป้งน้อยหอยใหญ่ยั่วใจเจ๊มาก มาพร้อมกุ้งแชบ๊วยไซส์ใหญ่เนื้อแน่นสดใหม่ทุกวันคะน้าฮ่องกงราดน้ำมันหอย หูย คุ้มสุดๆในเซตเดียว นอกจากนี้ยังมีเมนูอีกเพียบที่เจ๊อยากจะแนะนำ อย่างปูก้อนไซส์จัมโบผัดผงกะหรี่ หอยจ้อปู ก๋วยเตี๋ยวหลอดปู เจ๊มีเมนูแนะนำอย่างหูหมูแก้ว ได้กลิ่นหอมๆของพะโล้ตัวหูหมูเด้งหนึบได้ไม่เหนียว ที่ไปแล้วห้ามพลาดคือกุ้งแม่น้ำเผาไซส์ยักษ์ใหญ่แบบบึ้มๆ แต่ถ้าทานครบ 1,000 บาท สามารถแลกซื้อกุ้งแม่น้ำไซส์ยักษ์ในราคา 229 บาท มันกุ้งมันเยิ้มหอม ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดคือฟินไปถึงสวรรค์เลย ตอนนี้รีบๆกันเลยนะพวกเธอ ทางร้านเขามีสิทธิ์แลกซื้อ เมื่อทานครบ 500 สามารถแลกซื้อหูหมูแก้วในราคา 129 บาท อิ่มพุงกางกันแล้ว มาต่อกันที่ของหวานอย่างบิงซูชาไทย หวานฉ่ำละมุนลิ้น ได้มาแบบถ้วยใหญ่ๆ แบบสะใจ เจ๊บอกเลยค่ะว่าห้ามพลาด ไปค่ะพวกเธอ ร้านเขาตั้งอยู่ที่เกษตร ถนนประเสริฐมนูกิจ เปิดทุกวัน เวลา 9 โมงถึง 3 ทุ่ม หรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 02-423-0430 เลยนะ